เบิ่งครับบรรยากาศหน้าฝายครับ ครับพี่น้องพบกับมาคือเก่าสองคน น้ำไหลครับมื้อนี้น้ำไหลปิมปีหอยพีเลยครับน้ำ พี่ คุณครับ น้ำปิมปีเลยครับน้ำนี่ครับ มาก็มาหอดครับมาเบิ่งกันสิเป็นยังไงนะครับ สิหมูหรือจานะครับ สองคนครับมื้อนี้สองคน ครับกำลังผสม
บ่มีสูตรหรอกครับมั่ว
มันมีสูตรนะครับมั่วครับมั่ว ครับสมัครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้นำนะครับ แล้วเรามาท้า ติดตามเลยครับ เป็นหมูเป็นจาครับ ครับเราก็ ได้ตีลงเรียบร้อย นั่งรุ่นครับนั่งรุ่น พี่จะบอกขอท่าเราคือมันนี่น้ำแห้ง
เมื่อยล่ะ
เมื่อยแล้วน้ำแห้ง นี่พี่น้องตัวแรกแห้งมันก็พอดีงามครับใส่พอดีงามครับรุ่นนี้ครับ แห้งมันครับแห้งมัน นี่สองตัวขอรอเลยพี่น้อง จักจอดบ่จอดเงียบเลยบาทนี่
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ต่อเลยครับพี่น้องเห็นอยู่ว่าขั้นตีมันเห็นอยู่บ่
บ่มาเลย เบิดมาเลย
บ่หมานเลยบาดนี้
อันนี้
เบิดหมาน
เจ๊บ่ อันนี้เจ๊บ่เนี่ย
บัว วันนี้ย่างยืนอยู่ซื่อๆ เงียบครับเงียบ รู้สึกบ่หมาน
โอ้ย เมื่อยแหละ หาทางหนีเมือละ เมื่อยละ ไม่ได้แมงคามบิน มันจะแมงอันนี้บ่
บ่ อีกตัวหนึ่ง น้ำหลายโพดบ่ รู้สึกว่าบ่หมานไปมื้อนี้ เนี่ยก็คือจั่งปรุงให้บักแซ่บหนึ่งนะ
ก็สิลดหลายเติบอยู่เด้
สิหากินพอส่ำนี้บ่ชีวิตนี่
ใครอยู่ยังได้กิน ข้อยยังบ่ทันได้เลียอยู่ จับมันโยนลงน้ำ เอามาคิดใหม่บ่
ปลาเบิดหนองแล้วเอาขึ้นสามตัวนี่ รู้สึกบ่หมานคัก
หมดหมานเลย
เบิ่งแหน่ คันเบ็ดอยู่ซื่อๆ บ่ตอดบ่หยัง น้ำก็บ่แห้งหนึ่งพุ้น
โอ้ย
รู้สึกฮ้อน
รู้สึกบ่ม่วนเลยมื้อนี้ บ่มันเลย
เอามาสวยพอบ่จัก
มันก็ตอนนี้อยู่